ข่าวดึกทุกคน บอสโจยมนินทร์มอบหมายหน้าที่ให้น้องชายซ้อนุชดูแลเงินเจ้าภาพส่วนที่เหลือหลังเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะครับเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์ได้มีการออกมาโพสต์รูปน้องชายของซ้อนุชครับพร้อมเขียนข้อความประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าภาพนะครับบอกว่าสำหรับเจ้าภาพครับที่เข้ามาจ่ายเงินหลังฮ้านหลังเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับต่อไปนี้ให้จ่ายเงินส่วนที่เหลือเนี่ยทางวงได้มอบหมายให้กับน้องกบน้องชายของซ้อนุชนะครับเป็นคนรับหน้าที่รับตังเจ้าภาพหรือท่านที่จะโอนนะครับต้องโอนบัญชีของอนงนุชและยมนินทร์นามวงศาเท่านั้นครับทุกคนนี่คือข้อความที่บอสโจได้โพสต์ลงเอาไว้นะครับเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนก่อนหน้านี้ทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการคอร์รัปชันนั่นเองนะครับและในเวลาต่อมาครับทุกคนบอสโจก็ได้มีการมอบหมายหน้าที่นะครับให้กับน้องชายของซ้อนุชเนี่ยได้เป็นคนที่ดูแลเงินของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะครับซึ่งบอสโจครับทุกคนได้มีการโพสต์อีกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับบอกว่าเงินเจ้าภาพที่มาจ่ายหรือเงินมัดจำสำหรับผมผมท่องเอาไว้ในใจเสมอเงินวงเงินวงเงินวงนะครับเงินที่ทำงานของสมาชิกลูกวงเงินองค์กรผมนี้ไม่กล้าแตะหรือนำไปใช้ส่วนตัวเลยเพราะผมคิดตลอดมันคือเงินของลูกทีมเราสมาชิก สองร้อย สามร้อย คนทุกคนฝากความหวังไว้กับเรามาทำงานกับเรามาฝากท้องกับเรานั่นเองครับมาฝากปากท้องกับบอสโจยมนินทร์นะอ่ะเงินวงครับสำคัญมากๆท่านนำเอาเงินวงเนี่ยไปใช้โดยพลการหรือ บิดเงินวงนะครับไม่ซื่อตรงกับเงินตรงนี้เท่ากับยักยอกทรัพย์ผมทำวงสำเร็จมาเพราะผมไม่เคยนำเงินวงเนี่ยไปใช้เล่นนี่คือข้อความที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการโพสต์เอาไว้นั่นเองครับทุกคนอ่ะแล้วก่อนหน้านี้ครับบอสโจยมนินทร์ก็ได้มีการโพสต์เอาไว้ด้วยบอกว่าลำบากใจเหนื่อยใจนั่นเองครับทุกคนซึ่งปกติแล้วเนาะเราไม่ค่อยเห็นบอสโจยมนินทร์เนี่ยโพสต์อะไรทำนองนี้เลยต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นบอสโจครับได้กำลังใจเยอะมากๆจาก เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็คนในวงการหมอลำเนี่ยต้องบอกว่าเข้าไปให้กำลังใจบอสโจเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับบอสโจยมนินทร์ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวไหนๆครับทุกคนอุ้มอิ่มเชื่อเหลือเกินว่าบอสโจนะครับคิดดีทำดีครับบอสโจต้องได้ดีแน่นอนแล้วก็ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนครับปัญหาและอุปสรรคนะฮะทุกคนฮะซึ่งก่อนหน้านี้เองบอสโจก็ได้มีการโพสต์เอาไว้นะคือเป็นไทม์ไลน์เลยนะครับบอกว่า ถ้าโอนเงินบัญชีอื่นทางวงเนี่ยไม่ขอรับผิดชอบนะครับอันนี้ฝากถึงเจ้าภาพนะครับแล้วก็ไม่รับรู้ด้วยประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าภาพท่านไหนที่ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เวลาโอนมัดจำเนี่ยต้องบัญชีนางอนงนุชและนายยมนินทร์นามวงศา เท่านั้นนั่นเองครับทุกคนเจ้าภาพที่ว่าจ้างสาวน้อยหนึ่งแล้วก็สาวน้อยสองเน้นนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยถ้าจะเซ็นสัญญาหรือว่าโอนมัดจำเนี่ยต้องเป็นบัญชีนางอนงนุชหรือนายยมนินทร์เท่านั้นนะฮะโอ้โหทุกคนเกิดอะไรขึ้น นะครับกับบอสโจยมนินทร์ต้องบอกว่าอันนี้คือ บอสโจก็คือโพสต์แบบต่อเนื่องแล้วก็เป็นไทม์ไลน์เลยนะครับทุกคนเราก็ไม่ค่อยเห็นบอสโจจะมีการโพสต์แบบนี้สักเท่าไหร่นักซึ่งก่อนหน้านี้อุ้มอิ้มคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่าบอสโจเนี่ยถึงได้ออกมาตัดสินใจนะครับแล้วก็มอบหมายหน้าที่นะครับทุกคนให้กับทางด้านน้องชายของซ้อนุชได้เป็นการเข้ามาดูแลเนาะทุกคนวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ในการเก็บเงินเจ้าภาพนั่นเองครับทุกคนคือก่อนหน้านี้อุ้มอิ้มถ้าทุกคนได้ติดตามไทม์ไลน์ของบอสโจยมนินทร์นะครับจะเห็นว่าบอสโจเนี่ยโพสต์ทำนองนี้มาเป็นระยะหนึ่งแล้วต้องบอกแบบนี้เลยนะครับบอสโจจะโพสต์สอดแทรกเสมอว่าคนคอร์รัปชันเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ขึ้นอ่าบอสโจก็จะจะโพสต์ประมาณนี้อยู่เสมอนะครับจนมาสู่วันนี้แหละครับทุกคนที่เห็นพ่อโจโอ้โหโพสต์แบบร่ายยาวคือต่อเนื่องเลยทีเดียวนะทุกคนตั้งแต่การคอร์รัปชันแล้วแล้วก็รวมมาถึงกับทุกคนการโอนเงินให้กับเจ้าภาพที่ไม่ใช่ชื่อของอนงนุชกับยมนินแล้วนะครับทุกคนและใครที่บอสโจยมนินเนี่ยพูดว่าอ้ายนะครับเพราะว่าแน่นอนครับคำว่าอ้ายหรือว่าคำว่าพี่เนี่ยคนที่กระทำเนี่ยต้องเป็นรุ่นน้องอย่างแน่นอนชาวเน็ตหรือว่า เอฟ ซี ก็ตั้งข้อสันนิษฐานแบบนั้นนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์นี้มิมเชื่อว่าเกิดกับใครก็หนักใจครับทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือคนที่ได้รับมอบหมายหน้าที่เนี่ยให้ดูแลเรื่องเงินเนี่ยต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้พอสมควรนะครับทุกคนที่บอสโจยมนินเนี่ยไว้ใจให้ดูแลเงินนะครับแต่ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ทุกคนเข้าใจความรู้สึกบอสโจเลยเหนื่อยใจนะทุกคนเหนื่อยใจที่กับการที่จะต้องมาเจอเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่เข้าไม่เข้าใครออกใครนะครับซื้อกินไม่หมดโค้ดกินไม่นานจริงๆครับทุกคนคำโบราณเนี้ยกล่าวเอาไว้ใช้ได้จริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันเนาะไม่ใช่แค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับฝากทุกๆวงเลยครับทุกคนกับการที่ ทำงานแล้วก็เหมือนกับอยู่เข้าไปอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังครับทุกคนอันนี้ ทุกองค์กรนะก็พึงควรปฏิบัติแบบนี้นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจครับให้กับบอสโจแล้วก็ซ้อนุชด้วยกันแล้วกันเนาะซึ่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยอุ้มเชื่อว่าผ่านพ้นไปได้แน่นอนสำหรับบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนเนาะปัญหามีไว้แก้จริงๆนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการแก้ปัญหาโดยการใช้คนที่ไว้ใจได้เนาะอย่างเช่นน้องชายของซ้อนุชเองครับที่เข้าไปดูแลนะทุกคนในในส่วนของตรงนี้นะทุกคนก็น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของบอสโจยมนินทร์ก่อนนั่นเองครับอย่างที่บอกว่าบอสโจดูแลวงเนี่ยโอ้โหสองวงเลยทีเดียวครับก็อาจจะแบบว่า ดูแลไม่ทั่วถึงแล้วทำอะไรหลายๆอย่างมากๆสำหรับบอสโจโยมนินทร์เราก็ได้เห็นกันอยู่นะว่าแต่ละวันเนี่ยคือไม่รู้เอาเวลาไหนนอนบ้างเพราะว่าเราจะเห็นพ่อโจเนี่ยคือออนไลน์ตลอดเวลาเลยทำนั่นทำนี่ทำกิจกรรมต่างๆนะทุกคนทุกวันให้พวกเราได้เห็นต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับทุกคนแต่ว่าเหตุการณ์นี้อุ้มอิมก็มองว่าก็น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วแหละเนาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออันนี้เราไม่รู้จริงๆต้องบอกว่าอุ้มอิมข่าวกระแสคือไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเป็นใครเราก็ได้แต่พูดตามเนื้อข่าวแบบตรงไปตรงมานะฮะที่บอสโจโยมนินเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวนี้มาเราก็วิเคราะห์ได้แค่ว่าบอสโจก็คงจะแก้ปัญหาเบื้องต้นในการนำคนที่แบบว่าเป็นเครือญาตินะฮะอย่างน้องชายของซ้อนุชเองเนี่ยก็เป็นญาติโดยตรงเลยที่จะเข้าไปดูแลหรือว่าเข้าไปช่วยบริหารในตรงนั้นนั่นเองครับทุกคนนะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับทุกคนส่งกำลังใจไปให้ทางด้านบอสโจโยมนินด้วยกันแล้วกันครับแล้วก็อุ้มอิมเชื่อว่านะครับพอเรื่องราวนี้ผ่านพ้นไปมิมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นตัวอย่างแหละครับทุกคนให้กับหลายๆคนหลายๆวงเนาะที่กำลังดูแบบว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นต้นแบบอยู่นะกับการบริหารการจัดการในเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆครับทุกคนบอสโจก็คงจะ ทำออกมาได้ดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนกับการที่แบบว่านำคนที่ไว้ใจที่สุดเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรไปช่วยเหลือเนาะกับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสนะครับแล้วก็ทุกคนแหละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับข่าวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาครับทุกคนเนาะและที่สำคัญเลยคือเป็นกำลังใจให้กับบอสโจโยมนินกันเยอะๆครับเนาะไม่ว่าบอสโจจะโพสต์อะไรครับทุกคนเข้าไปให้กำลังใจแกเยอะๆเนาะกำลังใจสำคัญที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ